ไปเล่นอะไรลูก เธอจะทำอะไร พี่ตอมทำอะไรอยู่ครับ อันนี้สีอะไรเนี่ยฝั่งนี้
สีแดง
เอาไปจะเป็นฝ่ามืออะมะ อุ้ยเป็นฝ่ามืออามาจริงด้วย ต้องไปด้านฝั่งนู้นมาให้อามาหน่อยเร็ว ไม่เอาทำไมอ่ะ อินเตอร์ทำไว้ โอ้อินเตอร์เล่นรถอินเตอร์เล่นรถ อินเตอร์เล่นรถโอ้โห เล่นหรือทำลาย เออ เอาไปไหนไปไหนไปไหน ไปเล่นบ้านบอลกับตอม โอ้ย <laughs> ยังไม่ได้ถึงลูกบอลเลยกระโดดลงละ ไปสิพาน้องไปสไลเดอร์เร็ว ตาม ไปสไลเดอร์กันปะ
มาบอกไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องออกไงออกไม่ได้ก็ไม่ต้องออก
มาบอกดิ
ไม่ออกอาม่าไม่ออก มาวนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละไม่ไปทางไหนสักที เธอจะไปไหนคะ ไปซื้อผลไม้เหรอ เอาใส่รถเข็น โอ้เอาแอปเปิ้ลเอาลูกเดียวพอกินไม่หมดโอ้โหชมพู่ด้วย ชมพู่พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด อะไรอีกเอาอะไรอีก ทำไมแม่ต้องมาเข็นรถเข็นให้หนูทำไมหนูไม่เข็นเองเอ้า ไปไหนอ่ะ มันจะตกนะน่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 ะ ปีนทำไมล่ะ ไปกระโดดดึงดึงปะ ไปกระโดดดึงดึงกัน ตามแม่ไปกระโดดดึงดึงกับเตอนะ ไป กระโดดดึงดึงกันเร็ว อ่ะขึ้นไป ตาม <laughs> อ่ะตาม ตามครับ โดดเออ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 โอ้ย มาหาน้องมา ขึ้นมาหาเตอ เจอกระโดด เออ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  เฮ้ย เฮ้ย กระโดดดีๆสิทำอะไรอย่างนั้นอย่างกระกบดูน้องกระโดดดูน้องกระโดด โอ้ โอ้ยหงายหลังด้วย มีหงายหลังด้วย โอ้ย เตอมันจะตกลงดีๆนะ ดูทำตูม <laughs> อินเตอร์สไลเดอร์ลงไป ไปไหนไปไหนไปไหนไม่ไปไม่ไปไม่ไป มาเล่นตัวนี้มาเล่นตัวนี้ ตอมพาน้องมาเล่นตัวนี้มาโอ้ยลบลบลบ ลบลบลบ <laughs> ตอมมานี่ เดินเข้าไปข้างใน เข้าไป เข้าไปตอมเข้าไป นอนเหมือนน้องเห็นไหมน้องนอน <laughs> เตอไม่กลัวเหรอ เตอไม่เห็นกลัวเลยเตอนอนลงนอนลง เตอนอนลงแล้ว นอนลงเออ <laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้วน้องเวียนหัว น้องจะลงละ มันไม่ใช่ที่ขึ้นไหมคะจะขึ้นได้ไหมล่ะมันไม่ใช่ที่มันขึ้นอ่ะ อ๋อเล่นบ้านตุ๊กตาเหรอ อ๋อ โอ้ตุ๊กตาจะเข้าบ้านโอ้โหเปิดประตูบ้านเข้าไปแล้วมีใครอยู่บ้านไหมก๊อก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 เข้าไปแล้วโอ้ประตูดีมือเจ็บ <laughs> ปิดประตูดูด้วยดีๆมือคน นี่บ้านอาม่า บ้านอาม่านะ อาม่าจะขึ้นบันได เตอ นี่บ้านอาม่า อาม่านั่งดูทีวีที่บ้าน นี่บ้านอาตอม นี่บ้านอาม่า อุ้ย เติมมาระบายสีมา ช้าง บายสีเยว ตอมมาระบายสีเสือเร็วตอมมา อุ้ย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  <laughs> ทำอะไรหรอกเตอนี่ เอะเอะเอะ เฮ้ยเฮ้ยสวยจังเลย